สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อัปเดตจากประกันสังคมครับ น่าสนใจครับ ประกันสังคมจ่อเพิ่ม สาม อาชีพ เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูครับว่า สาม อาชีพกลุ่ม ใครเข้าข่ายบ้างนะครับนะ ก็ถือว่าเป็นการเปิดขยายกลุ่มผู้ที่จะให้ประกันสังคมดูแลนะครับ ประกันสังคมเตรียมเพิ่ม สาม อาชีพเข้าร่วมเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบสาม อาชีพไหนนะนะครับ นางมารศรีใจรังสีเลขาธิการสำนักประกันสังคมกล่าวว่าการเปิดรับความคิดเห็นในครั้งนี้เกี่ยวกับการขยายความคุ้มครองให้กับ สาม กลุ่มอาชีพนะครับที่เข้าสู่ระบบประกันสังคมมาตราสามสิบสาม ได้แก่นะครับกลุ่มลูกจ้างในกิจการเพาะปลูกประมง ป่าไม้แล้วก็เลี้ยงสัตว์นะครับ กลุ่มที่สองครับก็คือเป็นกลุ่มลูกจ้างในครัวเรือนในฐานะที่เป็นนายจ้างกับบุคคลเช่นแม่บ้าน ผู้ประกอบอาหาร คนรับใช้ ส่วนตัวหัวหน้าผู้รับใช้ คนรับใช้ ส่วนตัวหัวหน้าผู้รับใช้ คนซักรีด คนสวน คนเฝ้าบ้าน คนเฝ้าประตู ผู้ดูแลสัตว์เลี้ยง คนขับรถ คนเฝ้าบ้าน กลุ่มที่สามครับ เป็นกลุ่มลูกจ้างในกิจการค้าแผงลอย ที่มีที่ตั้ง มีเลขที่แผงชัดเจน และมีการทำสัญญาเช่น สัญญาเช่าแผงกับตลาด สัญญาเช่าแผงกับศูนย์การค้า หรือห้างสรรพสินค้าเป็นต้น อ่า นี่ก็เป็น สาม กลุ่มที่จะได้เข้าข่ายนะครับ ในเรื่องของการคุ้มครองหรือสามารถนะครับผมเข้าสู่ระบบประกันสังคมมาตราสามสิบสาม ได้นะครับ ทีนี้เรามาดูประโยชน์นะครับที่จะได้รับสำหรับผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคมนะนะครับ หนึ่งครับ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เข้าถึงสิทธิประกันสังคมนะครับ ครบถ้วน เจ็ด กรณี ลูกจ้างมีหลักประกันครับในการดำรงชีวิตและได้รับการรักษาหากเจ็บป่วย รวมถึงมีสิทธิ์นะครับได้รับเงินชดเชย กรณีต่างๆ เช่น เงินค่าคลอดบุตร เงินสงเคราะห์บุตร เงินบำนาญชราภาพ เงินว่างงาน เงินทดแทนทุรภาพ และเงินกรณีเสียชีวิตนะครับ นี่ก็เป็น เจ็ด กรณีนะครับ สอง ได้รับความคุ้มครองเท่าเทียมกัน ลูกจ้างทุกกิจการได้รับคุ้มครอง มีหลักประกันเท่าเทียมกัน ซึ่งเป็นการลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมนะครับ สาม นะครับ คลายความกังวลให้การดูแลของลูกจ้าง นายจ้างหมดกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดหรือมีเหตุต่างๆกับลูกจ้าง เพราะระบบประกันสังคมจะเป็นผู้รับความเสี่ยงไว้แทนนายจ้าง เช่น เงินชดเชย การขาดรายได้เมื่อเจ็บป่วยนะ นี่ก็เป็น สิ่งที่อัปเดตนะครับล่าสุดนะจากทางด้านของประกันสังคมนะครับสามกลุ่มที่ว่าก็น่าสนใจนะครับในส่วนของลูกจ้างแล้วก็นายจ้างนะครับก็มีรายละเอียดเพิ่มเติมอันนี้ก็ลองศึกษานะครับในสิ่งที่จะได้รับประโยชน์แต่ลูกจ้างนะครับสามกลุ่มดังกล่าวนี้นะครับก็จะได้รับประโยชน์ทั้งเจ็ดกรณีที่ว่าไปนะครับผมอ่ะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับอย่างไรก็ถือว่าเป็นกลุ่มผู้ที่ใช้แรงงานเช่นเดียวกันนะในเรื่องของการที่จะได้รับสิทธิ์ความดูแลนะครับจากประกันสังคมที่ครบถ้วนมากขึ้นนะนี่ก็เป็นการอัปเดตให้กับทุกท่านได้รับทราบนะสามกลุ่มนี้นะครับย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งสำหรับกลุ่มที่จะได้รับนะครับกลุ่มแรกนะฮะก็เป็นกลุ่มลูกจ้างในกิจการเพาะปลูกประมงป่าไม้และเลี้ยงสัตว์นะครับกลุ่มที่สองครับเป็นกลุ่มลูกจ้างนะครับในครัวเรือนในฐานะเป็นนายจ้างส่วนบุคคลเช่นแม่บ้านผู้ประกอบอาหารคนรับใช้นะครับส่วนตัวหัวหน้าผู้รับใช้คนชักรีดคนสวนคนเฝ้าประตูผู้ดูแลสัตว์เลี้ยงคนขับรถคนเฝ้าบ้านนะครับกลุ่มที่สามครับเป็นกลุ่มลูกจ้างในกิจการค้าแผงลอยที่มีที่ตั้ง มีเลขที่แผงชัดเจนมีการทำสัญญาเช่าเช่นสัญญาเช่าแผงกับตลาดสัญญาเช่าแผงกับศูนย์การค้าหรือห้างสรรพสินค้าเป็นต้นนะครับอ่ะก็สามกลุ่มก็อย่างไรนะครับถ้าเริ่มเมื่อไหร่ลักษณะแบบไหนนะเดี๋ยวเรามาอัปเดตแบ่งปันกันนะครับก็ถือว่าจะได้รับการดูแลคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในเรื่องของการคุ้มครองเข้าถึงสิทธินะการช่วยเหลือเจ็ดกรณีนะผมก็นะน่าสนใจเลยเดียวนะครับเอาละนี่ก็เป็นข้อมูลนะสำหรับในเรื่องของรายละเอียดนะครับย้ำในเรื่องของสิทธิเจ็ดกรณีลูกจ้างครับมีหลักประกันในการดำรงชีวิตที่จะได้รับการรักษาหากเราเนี่ยเจ็บป่วยนะครับรวมถึงมีสิทธิ์ได้รับเงินชดเชยนะกรณีที่เราอาจจะพักรักษาตัวนะครับกรณีต่างๆนะครับในกรณีที่อาจจะคลอดบุตรเนี่ยก็จะมีค่าคลอดบุตรด้วยในเรื่องของการดูแลบุตรก็จะมีเงินสงเคราะห์บุตรด้วยนะเงินบำนาญชราภาพต่างๆนะครับนะเงินว่างงานกรณีที่เราอาจจะไม่ได้ทำงานในช่วงดังกล่าวเนี่ยนะครับรวมไปถึงในเรื่องของกรณีที่อาจจะเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ให้เราทุพพลภาพได้อันนี้ก็มีเงินทดแทนอยู่นะรวมไปถึงในเรื่องของนะครับการเสียชีวิตก็จะมีเงินกรณีที่เสียชีวิตช่วยดูแลนะครับค่าทำศพต่างๆด้วยนะครับอ่ะนี่ก็เป็นสิทธิประโยชน์เจ็ดกรณีนะที่เรานำมาอัปเดตแบ่งปันกันนะครับสามกลุ่มนี้นะตามที่นะขยายในเรื่องของประกันสังคมเตรียมพร้อมที่จะนะครับเพิ่มเติมหรือบัญญัติเข้าไปนะครับในการดูแลมาตราสามสิบสามที่จะเกิดขึ้นนะครับถ้าเดิมที กลุ่มเหล่านี้ก็สามารถที่จะเข้าสู่นะครับในเรื่องของมาตรา สี่สิบ อาชีพอิสระถูกไหมครับก็ยกระดับไปนะครับนะก็เป็นมาตราสามสิบสามเลยอ่ะก็ถือว่านะเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับอัปเดตกันประมาณนี้ครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมนะขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ